ดูตัวได้ป่าวะ รู้แล้วเฮ้ยโอ้โหตึงจัด งั้นผมอาบน้ำก่อนโอเคอาบน้ำเลยอาบน้ำเลยพี่น่าเสร็จพอดีซัลลี่ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยซีโร่ฟุคุ ซีโร่ฟุคุนี่ต้องเสียงน้าจูนลอยมาเลยวะ เฮ้ยตึงจัด อยากได้อาวุธตัวไหนอ่ะ มันเป็นของใครวะเนี่ย เพิ่มพลังชีวิต มาสุ่มเลยไม่ลีลาแล้ว เดี๋ยวตึงอะไรป้ายเหลืองที่ผมส่งให้ ตึงกว่าเยอะเลยเหรอสุ่มเลยแล้วกัน ไม่พูดมาก อันน่าล็อกเหลี่ยม ล็อกเหลี่ยมล็อกเหลี่ยม ใช้ได้ไหมใช้ดิรออะไรปรากฏเพจวันบอกพี่สุ่มอะไรของพี่เนี่ย สุ่มอะไรของพี่เนี่ยฮะ เฮ้ยเกลือเปล่า เฮ้ย5 ดาวเลยนะ เฮ้ย5 ดาวเลยนะ โอ้เกลือว่ะ โอ้โหเกลือจัด เกลือจัดโอเคได้รับคะแนนเดี๋ยวรอการันตี กดอีกครั้งไปอย่างรวดเร็วทันใจชิบหายกันหมด เฮ้ยเลือดแดง5 ดาวมันดีใช่ไหมเกลือ5 ดาว2 ดาวเนี่ยเอ้ย มาเอาเพจใช่ป่ะใช่นี้ป่ะ Record of Ragnarok 2กระบอง นี่ละวานเนี่ยมือทองของจริงว่ะ มือทองของจริงว่ะ เฮ้ย เพจ อันนี้ที่อยากได้เลยเปล่า ต้องเสียภาพก่อน7 ดาวต้องมาแล้วของแท้ ของซากะ เอ้ยเออว่านี่กระบองทอง เออว่า นี่กระบองทองสักยมุนีใช่ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแคปหน้าจอนี้แคปหน้าจอนี้มือทองของแท้ มาว่ะ มาว่ะ ว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวโอเค มาต้องทำ5ดาวใช่ไหมต้องสุ่มได้ซ้ำใช่ไหม ต้องสุ่มได้ซ้ำได้ไหม ต่อดิครับรออะไร รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ จังหวะนี้นะของแท้ ตกแค่2สุ่มเท่านั้นแหละ แค่2สุ่มเท่านั้นแหละ นี่อะไรค้อนแห่งความมืดเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เปิดไปพันกว่าบี้ไม่ได้เลยเหรอกูได้2ว่ะ กูได้2ว่ะ <laughs> เอาดิ เอาดิ มือทองของจริงไม่จริงมันต้องอย่างนี้ มือทองของจริงไม่จริงมันต้องอย่างนี้ ไงมือทองไหม มือทองก็ล่ะ มือทองของแท้มือทองของแท้ มือทองของแท้ มือทองของแท้ เฮ้ยเพจโอ้ไม่ได้อัดคลิปว่ะ ใช่ไหมต้องอัดคลิปแล้วว่ะ โอ้โหไม่ได้อัดคลิปเดี๋ยวต้องไปตัดไหม มือทองทุกเกมของจริงว่ะน่าอัดคลิปมากเลยเนี่ยอยากร้องโปร โอ้โหนี่ยังไม่หมดนะเนี่ยนี่สุ่มได้3ทีนะเนี่ย <laughs> นี่สุ่มได้3ทีนั้นเนี่ย เดี๋ยวได้อะไม่ได้อัดคลิปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัด เดี๋ยวไปตัดเลย ไปตัดเลย ตัดเลย ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วตรงนี้ เฮ้ย3ทีติด เฮ้ย เชี่ย3ทีติด เอาไปขิงลุงได้ป่ะ เอาไปขิงลุงยุทธได้ไหม เอาไปขิงลุงยุทธได้ไหม3ทีติด เฮ้ยเหลืออีก2ที ไอดีเกิดแล้วนี้ เฮ้ยน่าจะอัดคลิปจริงๆเดี๋ยวต้องไปตัดเดี๋ยวต้องไปตัดจริงๆไม่ได้แล้วว่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องไปตัดเลยอันนี้มือทองของแท้เลย มึงเจอ4ทีติดไหมล่ะมึงเคยเจอ4โอ้โห โอ้โห4ทีติด โอ้โห เอาดิ เอาดิ เอาดิลุงมีร้องอ่ะบอกเลย บอกเลยบอกไปบอกลุงเลยไปบอกลุงเลย3 4ทีติด เชี่ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย4 ทีติด นี่ทีสุดท้ายนี่ บอกเลยว่าของแท้ ติดอันนี้ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากอันนี้ไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก ไปบอกลุงเลยไปบอกลุงเลยไปบอกลุงเลยว่าพี่นัตตี้มือทอง พี่นัตตี้มือทองของจริง ตอนแรกกูไม่รู้อะไรหรอก ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องคาดหวังอันนี้ไม่ต้องคาดหวังนี่เกลืออยู่แล้ว เราได้การันตีเพิ่มอีกใช่ไหม ยอดเหรอ การันตีอยู่ไหน เราอัพผ่านคลิปเลยได้ไหม อัปเกรดได้เหรอ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ภารกิจอยู่ตรงไหนวะอ๋อนี่ แล้วก็ นี่เหรอ รับอันนี้เหรอใช่ไหม น่าจะเนี้ยแหละ ภารกิจประจำวันนี้ไม่น่าใช่น่าจะภารกิจพิเศษเลยแหละเพราะว่าสุ่มกาชาไปแล้ว15 ครั้ง กดรับปุ๊บได้แล้วเปิดต่อ โอ้มันให้กดด้วยนะ โอ้โหถ้ามือทองของ <laughs> ได้ขวานว่ะอันนี้ใช้ได้ป่ะขวานของซีโร่ฟูคุเนี่ย อันนี้ดีไหม ขอ8 ดาวเลยเหรอ ไม่ดิมันไม่มาแล้วดิ อันนี้ขวานซีโร่ฟูคุอันนี้มันการันตีอยู่แล้วป่ะนี่การันตีอยู่แล้วป่ะ ใช่ป่ะ ขวานซีโร่ฟูคุ congratulation แต่เรียกว่าสี่ทีติดอันนั้นก็ แพ้แล้วดีอยู่ดีอยู่โอเคหมดแล้วเนอะหมดแล้วเนอะแล้วอัพยังไงอัพยังไงอัพยังไงพาไปอัพโอ้โหไม่แพ็คเด้งแพ็คเด้ง มี3-4 ID เอาเหรอ โอ้โหกูว่า ID เนี้ยไอกูว่า ID เนี้ยดวงดีสุดมึงอย่าไปคาดหวังมึงอย่าไปคาดหวัง ID อื่นเว้ย ID นี้ดีสุด